แฮร์รี่พอตเตอร์เหรอครับ
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
งั้นเต้นใส่อันนี้แล้วกัน
형 이거 입어야지.
พี่ต้องใส่อันนี้สิ ต้องใส่องค์บกสิ
아니 야 그거
เจอชาย
다 같이 입자 그냥.
งั้นเรามาใส่ด้วยกันหมดเลยดีกว่า
เต้นสนุกอะ
우리 이런 거 할게요.
นี่
ใส่อันนี้ดีกว่าครับ
มี prop ด้วยนะ
ใส่เลยใช่ไหมครับ
ใส่ได้เลยครับ ใครเลือกได้สามารถใส่ชุดแล้วก็สามารถเลือก prop เพิ่มเติมได้ตรงนี้นะครับ
อยากให้ทุกคนใส่ด้วยกันเลยค่ะ คุณบูด้วยค่ะ
ครับ อันนี้ใส่ยังไงอ่ะ
หัวค่ะ
อ๋อ แต่ผมว่าใส่
พี่บูนเลือกเลย
เอาชีวิตรอดก่อนแล้วกัน นี่ละกันครับ
คือเราจะมาใส่ด้วยกันทั้งหมดเลยดีกว่า หรือว่ายังไง
นี่เป็นอะไรกันน่ะ เป็นกระต่าย เป็นปลาดอรี่ อันนี้ก็ไม่รู้นี่คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ อ๋อ deer เป็นกวาง